สวัสดีค่ะทุกคน กุ๊กนะคะจากเพจเมียหมอขอรีวิวค่ะ
สวัสดีครับผมหมอเก่งจากเพจ Drkengw หมอผิวหนัง
สำหรับวันนี้นะคะเราก็จะพูดกันถึงเรื่องรังแคค่ะซึ่งกุ๊กจะบอกว่ารังแคเนี่ยนะสำหรับผู้หญิงเราอ่ะมันเป็นเรื่องที่แบบ
อือหือ
ซีเรียสนะเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยเพราะว่าเหมือนแบบว่าเฮ้ยเราก็รู้สึกสูญเสียความมั่นใจแล้วเวลาเราเห็นเพื่อนเราอ่ะมีเราก็จะแบบไม่กล้าบอกเอ้ยแกมีรังแคนะเราก็ไม่กล้าบอกใช่ไหมก็กลัวเขาจะแบบว่าเฮ้ยแบบ
อืม ครับ อืม เสียความมั่นใจ
เสียความมั่นใจรู้สึกไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนมีคนมองมาเขาอาจจะมองว่าเฮ้ยเราสกปรกหรือเปล่าแบบดูแลตัวเองไม่ดีหรือเปล่าเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ก็เลยแบบชวนคุณหมอมาคุยกันนะคะว่าเรื่องรังแคเนี่ยมันเป็นยังไงมันเพราะเราสกปรกหรือเปล่าหรือมันเป็นโรคยังไงนะคะแล้วเราก็รักษายังไงค่ะ
ได้ครับแล้วก็หลายๆคนอาจจะมีความเชื่อที่ว่ารังแคเนี่ยจะทำให้ผมร่วงมากขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาเคลียร์พวกข้อสงสัยพวกนี้กัน
อ่ะเรามาเริ่มกันที่คำถามแรกกันก่อนเลยนะคะว่ารังแคเนี่ยจริงๆแล้วมันคืออะไรคะหมอ
รังแคก็เป็นอะไรที่เราเห็นว่ามันเป็นขุยๆเล็กๆขาวๆนะครับที่ออกมาจากหนังศีรษะเนาะจริงๆแล้วมันคือการผลัดเซลล์ผิวจากผิวหนังบริเวณหนังศีรษะพวกเซลล์ผิวหนังที่มันผลัดออกมาเนี่ยมันก็จะเกาะกันออกมาตามเส้นผมนะครับบางทีจะยิ่งเห็นชัดโดยเฉพาะถ้าเกิดเราผมดำเนาะเพราะพวกนี้เป็นขุยเล็กๆขาวๆใช่หรือว่าบางคนรังแคเนี่ยมันหล่นลงมาบริเวณบ่าสองข้างถ้าเกิดใครที่ใส่เสื้อสีเข้มก็จะเห็นชัดเหมือนกัน
อืม อืม มันก็จะแบบคอนทราสต์ อืมใช่ค่ะแล้วทีนี้นะคะหลายๆคนก็อาจจะยังสงสัยเนาะว่ารังแคเซ็บเดิร์มสะเก็ดเงินเนี่ยมันคืออะไรเป็นโรคเดียวกันไหมหรือว่ามันมีความสัมพันธ์กันยังไงคะ
รังแคเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นระยะแรกๆของโรคเซ็บเดิร์มนะครับมันเป็นเซ็บเดิร์มตอนที่ยังมีอาการน้อยนะครับมีแค่ขุยรังแคที่หนังศีรษะยังไม่เห็นการอักเสบหรือว่าผื่นแดงที่ศีรษะซึ่งในคนที่เป็นรังแคเนี่ยทั้งชีวิตอาจจะมีแค่รังแคเดียวโดยที่ไม่มีผื่นเซ็บเดิร์มร่วมด้วยก็ได้คราวนี้ถ้าเกิดการอักเสบเนี่ยมันมากขึ้นนะครับมันก็จะกลายเป็นผื่นเซ็บเดิร์มซึ่งผื่นเซ็บเดิร์มเนี่ยมันว่าจะเป็นผื่นขุยแดงบริเวณที่มีต่อมไขมันเยอะนะครับ
อืม อืม คันด้วยไหม
คันด้วยอย่างเช่นหนังศีรษะนะครับหน้าแก้มร่องจมูกหัวคิ้วสองข้างนะครับหรือว่าหน้าหูแล้วก็หลังหูคราวนี้สิ่งที่ต้องรู้เลยสำหรับคนที่เป็นเซ็บเดิร์มหรือเป็นรังแคเนี่ยเซ็บเดิร์มเนี่ยเป็นโรคผื่นผิวหนังอักเสบเรื้อรังนะครับเพราะฉะนั้นมันจะเป็นหายหายเนาะแล้วก็ถ้าเกิดเรามีปัจจัยกระตุ้นอย่างเช่นความเครียดหรือว่าช่วงนั้นเนี่ยเป็นหน้าหนาวเซ็บเดิร์มก็จะกลับมาได้นะครับ
อืม อ๋อเข้าใจแล้ว
ส่วนสะเก็ดเงินเนี่ยจะเป็นโรคผื่นผิวหนังอักเสบเรื้อรังเหมือนกันนะครับรักษาได้แต่ว่าไม่หายขาดแต่ว่าหน้าตาผื่นเนี่ยจะแตกต่างกับผื่นเซ็บเดิร์มแต่ก็มีเหมือนกันนะครับคนที่เป็นสะเก็ดเงินที่หนังศีรษะเนี่ยอาจจะมีหน้าตาผื่นที่คล้ายกับเซ็บเดิร์มจนแยกออกจากกันได้ยากเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่มีปัญหารังแคแล้วก็มีผื่นที่หนังศีรษะเนี่ยไม่แน่ใจควรปรึกษาหมอผิวหนังก่อนนะครับ
ใช่คือจริงๆกูว่ามันก็ดีนะเราจะได้แบบแยกแยะถูกว่ามันคืออะไรเราได้รักษาได้ตรงจุดค่ะ
ถูกต้อง
อ่ะแล้วทีนี้รังแคกับเซ็บเดิร์มเนี่ยสาเหตุมันเกิดจากอะไรคะ
ก็จริงๆแล้วเซ็บเดิร์มเนี่ยปัจจุบันเรายังไม่รู้นะครับว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรแต่เราเชื่อว่าการที่ผิวหนังของเราเนี่ยหลั่งน้ำมันออกมามากขึ้นเนี่ยไอตัวน้ำมันเนี่ยมันจะเป็นอาหารชั้นดีของมาลาซีเซียหรือว่าเชื้อราที่โดยปกติแล้วมันอยู่ในผิวหนังของเราอยู่แล้วเมื่อมีอาหารชั้นดีมาเนี่ยมันก็ทำให้มาลาซีเซียบนผิวหนังเราเนี่ยมันเพิ่มจำนวนแล้วก็เจริญเติบโตมากขึ้นสุดท้ายมันก็จะไปกระตุ้นภูมิคุ้มกันเราทำให้เกิดเป็นผิวหนังอักเสบแล้วก็เกิดเป็นผื่นขึ้นมาในที่สุด
อื มเอ๊ะเชื้อรามาลาซีเซียเนี่ยมันเหมือนกับตัวเดียวกับในสิวยีสต์ไหมคะ
เป็นตัวเดียวกันแหละครับมาลาซีเซียเนี่ยนอกจากทำให้เกิดเซ็บเดิร์มแล้วยังเป็นสาเหตุของสิวยีสต์แล้วก็เกลื้อนอีกด้วย
ทีนี้เนี่ยสาวๆหลายคนก็อาจจะกังวลว่าเวลามีรังแคเยอะๆเนี่ยมันทำให้ผมร่วงมากขึ้นเนี่ยอันนี้ไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวกันไหมคะ
อันนี้เนี่ยโดยปกติแล้วช่วงที่มีรังแคเนี่ยมันอาจจะกระตุ้นให้ผมร่วงมากขึ้นหรือว่าผมบางมากขึ้นได้เพราะฉะนั้นหลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าช่วงที่มีรังแคเนี่ยผมตัวเองร่วงมากขึ้นเนาะการรักษารังแคเนี่ยก็จะช่วยลดผมร่วงได้ในกรณีนี้
อืม ก็เหมือนยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว
ใช่ครับ
แล้วก็หลายๆครั้งนะจะรู้สึกว่าจะมีคนชอบโดนล้อกันนะว่าเฮ้ยแบบเป็นรังแคเนี่ยสกปรกหรือเปล่าไม่สระผมหรือเปล่าแบบดูไม่ค่อยสะอาดนะอันนี้เนี่ยมันแบบจริงหรือเปล่าคะหมอ
ก็จริงๆเราไม่ควรล้อกันนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราเป็นรังแคเนี่ยไม่ได้บอกว่าเราไม่รักษาความสะอาดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามั่นใจได้เลยว่ามันไม่ใช่เพราะว่าเราดูแลตัวเองไม่ดีพอนะครับเราอาจจะดูแลตัวเองดีแล้วแต่เรายังไม่รู้วิธีในการจัดการรังแคที่เป็นอยู่
อืมโอเคเคลียร์ตรงจุดชัดเจนมากแล้วทีนี้เนี่ยถ้าเรามีรังแคแล้วเนี่ยค่ะเรารักษามันยังไงดีคะ
ก็โดยปกติแล้วสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องรังแคเดียวนะครับการรักษาหลักก็คือจะเป็นการใช้แชมพูที่มียาหรือว่ามีสารอย่างเช่นคีโตโคนาโซลเซเลเนียมซัลไฟด์ zinc หรือว่า salicylic acid
อืม
แล้วก็สิ่งที่คนเป็นรังแคควรรู้เลยก็คือว่ารังแคเนี่ยที่บอกไปมันเป็นโรคที่เป็นหายๆนะครับมีโอกาสที่กลับมาเป็นซ้ำได้เพราะฉะนั้นช่วงที่เรารักษารังแคจนหายแล้วเนี่ยเราอาจจะต้องใช้แชมพูพวกนี้ต่อเพื่อ
อืม
maintain นะครับป้องกันไม่ให้กลับมาเป็นรังแคซ้ำซึ่งจุดนี้เนี่ยสำคัญมากหลายๆคนคิดว่าทำไมมันรักษาไม่หายจริงๆแล้วมันเป็นธรรมชาติของโรคเนาะ
อืม
โดยแชมพูพวกนี้เนี่ยวิธีการใช้เนี่ยสำคัญมากนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้ตามวิธีที่มันบอกเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ผลเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่ใช้ครั้งแรกเนี่ยหมอแนะนำว่าสิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือว่าอ่านข้างกล่องก่อนว่าแชมพูที่เรากำลังใช้อยู่เนี่ยเขาแนะนำว่ายังไง
จับตัวแรกเลยนะคะก็คือ ketoconazole shampoo ค่ะ
คีโตโคนาโซลแชมพูนะครับส่วนสำคัญเลยเราต้องเลือกอันที่มี 2% คีโตโคนาโซลนะครับอย่างเช่นยี่ห้อ Nizoral
นี่เลย
หรือ Dezor
นี่ค่ะ
พวกคีโตโคนาโซลแชมพูพวกนี้เนี่ยมันจะมีฤทธิ์ในการกำจัดเชื้อราอย่างเช่นมาลาเซเซียเฟอร์เฟอร์อย่างที่บอกไปนะครับแล้วก็ลดการอักเสบวิธีการใช้เนี่ยสำคัญมากเลยก็คือทำผมให้เปียกจากนั้นเนี่ยสระผมด้วยคีโตโคนาโซลแชมพูนวดให้ถึงหนังศีรษะนะครับแล้วก็ทิ้งไว้ 3-5 นาทีทำอย่างนี้เนี่ยสัปดาห์ละ 2 ครั้ง 2-4 สัปดาห์ความสำคัญเลยก็คือถ้าเกิดสมมุติว่าเราใช้คีโตโคนาโซลแชมพูสระผมแล้วเราล้างออกเลยเนี่ยมันจะไม่ได้ผลนะครับเมื่อเราใช้ตามนี้แล้วรังแคหายเนี่ยเราก็จะแนะนำให้ใช้ต่อสัปดาห์ละ1ครั้งทุก
อืม
1-2 สัปดาห์เพื่อป้องกันไม่ให้รังแคกลับมาเป็นใหม่
ก็คือเหมือนเป็นการ maintain เนาะ
ใช่คราวนี้ผลข้างเคียงหลายๆคนเวลาใช้เนี่ยรู้สึกว่าผมแห้งหรือว่าระคายเคืองได้นอกจากนี้เนี่ยสำหรับคนท้องเนี่ยถ้าเกิดมีความจำเป็นต้องใช้แนะนำปรึกษาหมอก่อนนะครับ
เอ๊ะแล้วอย่างเซเลเนียมซัลไฟด์ล่ะคะช่วยได้เหมือนกันไหมคะ
อย่างเซเลเนียมซัลไฟด์ที่แนะนำก็จะเป็น 2.5% เซเลเนียมซัลไฟด์ถ้าเกิดพูดชื่อการค้ามาหลายๆคนก็จะนึกถึงนะครับ
Selsun
ใช่อย่างเช่นยี่ห้อ Selsun โดยมันจะไปลดการผลัดเซลล์ผิวที่หนังศีรษะนะครับแล้วก็ลดความมัน ส่วนวิธีการใช้เนี่ยก็จะเหมือนคีโตโคนาโซลแชมพูนะครับก็คือหมักซีเนียมซัลไฟด์ไว้ 2-3 นาที สัปดาห์ละ 2 ครั้ง 2 สัปดาห์แรกนะครับแล้วก็ 2 สัปดาห์หลังเนี่ยให้ใช้สัปดาห์ละ 1 ครั้ง ส่วนช่วงที่ไม่มีรังแคเราก็จะคล้ายๆกันนะครับก็คือใช้สัปดาห์ละ 1 ครั้งทุก 1-2 สัปดาห์ ผลข้างเคียงก็จะล้อกันก็คืออาจจะทำให้ผมแห้งหรือว่าระคายเคืองได้
เอาแล้วอย่างนี้เวลาที่เราไปเดินซูเปอร์เราก็จะเห็นว่าแบบมันมีแชมพูที่เคลมว่าตัวเองแบบลดรังแคได้อย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือแบบมัน work ไหมคะ
อันนี้เป็นคำถามที่ดีนะครับ ก็ต้องดูเป็นตัวๆไปว่าสารที่เขาเคลมว่าช่วยในการลดรังแคนี่คืออะไรนะครับ อย่างที่มีประสิทธิภาพก็อย่างเช่น zinc pyrithione นะครับ 1% พบได้ในแชมพูอย่างเช่นยี่ห้อ Head and Shoulder
อืมอันนี้เขาก็เด่นเรื่องรังแคเนาะ
นะครับ อย่าง zinc pyrithione เนี่ยมันจะมีฤทธิ์ในการยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อรา แล้วก็มีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อแบคทีเรียด้วยนะครับ
อืม
แต่ว่าพวกนี้เนี่ยมันจะต่างกับแชมพู 2 ตัวแรกที่มียานะครับ ก็คือว่าสามารถใช้ได้ทุกวันนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องสัปดาห์ละ 2 ครั้ง
อืมก็คือแบบไม่ได้มีปัญหาอะไร
ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ
โอเคค่ะ
คราวนี้เห็นได้ว่าที่หมอแนะนำไปก็มีสารหลายตัวเหมือนกันนะครับ ซึ่งออกฤทธิ์แตกต่างกันนะครับพวกนี้เนี่ยอย่างแรกเลยต้องเข้าใจว่ารังแคเนี่ยเป็นโรคที่เขาเรียกว่ารังเนื้อชอบรังยา เราใช้สมมุติเราใช้คีโตโคนาโซลแชมพูไปได้ผลดีเลยช่วงแรก ใช้ไป 3-4 เดือน เอ๊ะ เหมือนรังแคมันเริ่มดื้อมันไม่ได้ผล โดยปกติแล้วเนี่ยที่หมอแนะนำเลยก็คือว่าให้สลับกันใช้นะครับ
ยังไงถ้าเกิดใครมีคำถามมีปัญหานะคะก็สามารถ leave comment มาข้างใต้ไว้นะคะเดี๋ยวหมอจะมาตอบทุกคอมเมนต์เลยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากให้ทำเรื่องอะไรเนี่ยก็อย่าลืมบอกกันนะคะเดี๋ยวจะมาทำให้ดูกันค่ะ